การที่เราอยู่กับเรื่องความเป็นไทยนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ฉุดรั้งความเจริญของประเทศ เราช่วยหลุดออกจากคำว่าความเป็นไทยเถอะแล้วมองว่าเราคือประชากรโลกเราต้องใช้ชีวิตในฐานะประชากรโลก global citizen เนี้ยเราไม่จำเป็นจะต้องแบบเอาคำว่าความเป็นไทยเนี่ยมายัดเยียดมาใส่กรอบว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เท่านั้นเราทุกคนควรจะภาคภูมิใจในฐานะที่เราเป็นมนุษย์โดยเท่าเทียมกันไม่ว่าคุณจะเป็นใครยังไงก็แล้วแต่ ถ้าถามว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยอดทนไม่เป็นหรือเปล่าถึงออกมาเรียกร้องอะไรรุนแรงการอดทนรออย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัวเนี่ยมันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงดังนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนกลวิธีการนำเสนอใหม่ออกมาเป็นแบบนี้ หลายๆครั้งเราจะได้ยินคนบอกว่าถ้ายากจนก็ต้องขยันขยันและจะร่ำรวยซึ่งสิ่งที่เราเห็นก็คือหลายคนขยันมากทำงานตั้งแต่เช้ามืดถึงค่ำแต่รายได้ก็ยังไม่พอกินอยู่ดีนั่นแปลว่าความขยันมันไม่ใช่แค่ปัจจัยเดียวที่จะทำให้ประสบความสำเร็จหรือลืมตาอ้าปากได้แต่มันยังขึ้นอยู่กับระบบโครงสร้างด้วยว่ามีการบริหารจัดการที่ดีมากน้อยแค่ไหนที่จะทำให้คนเนี่ยมีโอกาสโดยเท่าเทียมกัน หลายคนเนี่ยจะชอบออกมาบอกว่าทำแบบนี้เรียกร้องแบบนี้ใช้ความรุนแรงแบบนี้ใช้ภาษาแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่วิถีของคนไทยมันไม่เป็นไทยเลย เอาจริงผมเองมองว่าการที่เราอยู่กับเรื่องความเป็นไทยนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ฉุดรั้งความเจริญของประเทศคือถ้าย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่6ครับมีวรรณคดีเรื่องหนึ่งชื่อว่าโคลนติดล้ออยู่ในแบบเรียนม.ปลายเหมือนกันนะครับโคลนติดล้อเนี่ยพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเขาเปรียบเทียบนะครับว่าสิ่งที่ฉุดรั้งความเจริญของประเทศก็เหมือนกับโคลนที่ติดอยู่กับล้อเกวียนอะเวลาจะเคลื่อนไปข้างหน้าก็เคลื่อนไปอย่างยากลำบากเอาจริงถ้าเป็นในสมัยเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่าไอ้เรื่องความเป็นไทยนี่แหละควรเป็นหนึ่งในโคลนที่ติดล้ออยู่ สังเกตดูว่าหลายๆครั้งเนี่ยประเด็นปัญหาหลายอย่างเนี่ยมันจะสืบเนื่องมาจากเรื่องความเป็นไทยเนี่ยอย่างเรื่องโซตัสเองระบบอาวุโส คือบางคนจะชอบมองว่าถ้าเด็กทำอะไรนิดหน่อยเด็กบางครั้งเด็กพยายามใช้เหตุผลปั๊บผู้ใหญ่หาว่าเถียงละแค่เพราะว่าเขาเกิดมาทีหลังเขาเกิดมาทีหลังไม่ได้แปลว่าเขาจะด้อยกว่าเราเลยไม่ได้แปลว่าเขาจะมีแนวคิดมีตรรกะมีหลักการใช้เหตุผลที่ด้อยกว่าเรา แต่พอยึดติดว่าเด็กกับผู้ใหญ่ปั๊บเด็กต้องยอมผู้ใหญ่เด็กต้องเรียบร้อยเด็กไม่ควรจะมาหืออืออะไรใดๆกับผู้ใหญ่เนี่ยอันนี้คือส่วนหนึ่งของเรื่องความเป็นไทยที่หลายๆคนมอง หรือระบบอุปถัมภ์หรืออะไรหลายๆอย่างพวกนี้มันเป็นสิ่งที่สืบเนื่องมาจากค่านิยมของไทยตั้งแต่โบราณคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยพัฒนาไปได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็น ถ้ายูศึกษาประวัติศาสตร์ไทยยูศึกษาความเป็นมาความเป็นไปของไทยจริงๆอ่ะยูจะเห็นเลยว่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เพียงแต่ว่าเราไม่ยอมจะเปลี่ยนเพราะเรายังมองเห็นความดีความงามปลอมๆของมันอ่ะเราพยายามมองข้ามข้อเสียของสิ่งที่เราทำยกตัวอย่างเช่นที่มันเคยมีโฆษณารถเมล์พังกลางถนนแล้วคนมาเข็นกันโอ้โหคนสรรเสริญเยินยอว่าคนไทยมีน้ำใจนะโอเคเราไม่ปฏิเสธว่าคนไทยเนี่ยคนไทยที่เห็นเนี่ยมีน้ำใจแต่เราควรจะตั้งคำถามด้วยว่าแล้วทำไมรถเมล์มันถึงเก่ามันถึงพังทำไมมันถึงควันดำอะไรแบบนี้ มันเหมือนกับว่าเรามองข้ามความไม่ดีแล้วไปมองแต่ความดีปลอมๆที่เราเห็นน่ะ ถ้าเรามองถึงข้อดีข้อเสียของสิ่งต่างๆ การที่เราคิดเราตั้งคำถามมันแสดงให้เห็นว่าเรารักชาติและเราอยากให้ชาติพัฒนา เวลาที่เราเห็นปัญหาต่างๆนะครับถ้าเราไม่ตั้งคำถามว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงถ้าเราปล่อยปัญหาเป็นไปแบบนั้นเราปล่อยปัญหาให้ซุกอยู่ใต้พรมปัญหามันก็จะยังคงอยู่เรื่อยๆๆๆและมันก็จะทำให้ประเทศไม่พัฒนาสักที สถานการณ์โควิดเนี่ยบางคนเนี่ยแทบไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลยเพราะมีตังค์เหลืออยู่แล้วเขาสามารถอยู่อย่างสงบได้บางคนเลยเลือกที่จะอยู่อย่างสงบไม่ออกมาพูดอะไรไม่ออกมาเรียกร้องอะไรเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เดือดร้อน แต่เราก็จะเห็นว่าหลายๆคนที่ร่ำรวยมีตังค์เหลือเฟือสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ในสถานการณ์โควิดโดยที่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเนี่ยแต่เขาออกมาเรียกร้องเขาออกมาพูดเขาออกมาสู้ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองเท่านั้นแต่เขาออกมาสู้เพื่อคนอื่นที่ได้รับผลกระทบเพื่อคนอื่นที่อาจจะมีเสียงที่เบากว่าเพื่อคนอื่นที่อาจจะไม่ได้มีเวลาออกมาเรียกร้องเพราะต้องไปทำมาหากินอย่างอันเนี้ยเห็นไหมครับว่าเขาเลือกที่จะไม่อยู่อย่างสงบแต่เขาออกมาเรียกร้องเพราะเขารู้สึกว่าเขาเห็นใจเพื่อนมนุษย์คนอื่นที่เดือดร้อนมันเลยสะท้อนให้เห็นว่าความสงบอย่างเดียวอ่ะไม่ใช่สิ่งที่คนต้องการ
ประยุทธ์ออกไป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 